ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาติด ตั้งปั๊มน้ำนะครับ ตัวใหม่แทนตัวเดิมนะครับครับผมตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่จะใส่เข้าไปแทนนะครับ เป็นปั๊ม second hand นะครับครับผม จะเปลี่ยนจาก ปั๊มลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นปั๊มฮิตาชินะครับฮิตาชิ100 วัตต์นะครับ น่าจะได้ตัดท่อแปลงท่อใหม่นะครับ ส่วนทางเข้าเป็นทำระบบบายพาสไว้นะครับ บายพาสจากถังครับ เวลาปั๊มเสียก็เปิดวาล์วตัวนี้น้ำจากถังก็จะเข้าบ้านแทนนะครับ แต่ว่ามาสังเกตดูทางเข้าต่อไว้เหลือนิดเดียวครับ ก็อาจจะได้บ่ง แกะท่อ บ่งท่อตัวนี้ออกนะครับ ก็ไม่อยาก จะรื้อทั้งหมด ถ้ารื้อก็ต้องรื้อหมดครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็ต่อชนหมดแล้วครับ รื้อปั๊มตัวเดิมออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะแนะนำ ทุกคนสักหน่อยนะครับ ถ้าที่บ้านทุกคนใช้ปั๊มลักษณะแบบนี้นะครับ ทางเข้าจะมีเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ เวลา ปั๊มทำงานจะดูดน้ำเข้าไปเช็ควาล์วจะเปิดครับ ช่องว่างจะมีช่องว่าง ให้น้ำเข้านะครับ เวลาปั๊มตัดเช็ควาล์วก็จะปิด ถ้าปั๊มมีอาการไม่ตัดหรือว่า ทำงานเองโดยที่ไม่มีคนเปิดน้ำนะครับ ไม่มีคนใช้น้ำไม่ได้เปิดก๊อกใดๆ แต่ว่า ปั๊มทำงานเอง ตัวนี้อาจจะสกปรกนะครับ ครับทำให้ปิดไม่สนิทนะครับ จะมีอาการปั๊มไม่ตัด และถ้าหากไม่มีคนใช้น้ำไม่มีคนเปิดก๊อกปั๊มอาจจะทำงานเองได้นะครับ ปั๊มให้แกะน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดบริเวณเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ ถ้าจุดนี้ เราแก้ไขแล้ว ภายในบ้านไม่มีจุดรั่วอาการทำงานเองก็จะหายไปนะครับ ส่วนอาการไม่ตัดนะครับ อาการไม่ตัด ถ้าเป็นจุดนี้จุดเดียว ถ้าแก้ไขแล้วปั๊มก็จะกลับมาตัดอีกครั้งนะครับ ถ้า ตัวปั๊มไม่มี จุดอื่นเสียร่วมด้วยนะครับ ผมก็ลอง แก้ไขไปทีละจุดนะครับ เช็ควาล์วหน้าตาเช็ควาล์วจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะลองยกปั๊มตัวใหม่เข้าไปวางลองดูนะครับ โอเคครับ เราจะใส่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดหน้าแปลนมาหมุนใส่เกลียวนอกตัวเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องตัดแล้วนะครับ โอเคครับ พอได้นะครับ ครับผมส่วนทางออกก็เดี๋ยว ค่อยต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งปั๊มตัวใหม่แทนตัวเดิมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปว่า ทางน้ำเข้านะครับ น้ำออกจากแทงเข้าปั๊มก็ ใช้แบบเดิมได้นะครับ ใช้ท่อเดิมแบบเดิมได้เลยครับ ก็หมุนหน้าแปลนใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดน็อต2ตัวนะครับ หมุนหน้าแปลนใส่ก่อน แล้วก็ ค่อยเอาปั๊มมาตั้งนะครับ ใส่ท่อดูดก่อนนะครับ เอาท่อทางดูดเป็นหลักนะครับ ที่แรกนึกว่าจะได้บ่งได้ตัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ สวมเข้าไปใหม่นะครับ เนื่องจากตัวนี้เหลือน้อยนะครับ ครับผม ส่วนทางออกนะครับ ทางออกจะอุดทางออกเดิมไว้นะครับ เนื่องจากองศา ไม่ได้นะครับ องศาในการจอยตัวนี้ไม่ได้นะครับ เราก็เลยต่อทางออกใหม่นะครับ จอย ทางน้ำออกใหม่เลยครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นบายพาสเดิมครับ ทางออกทำใหม่ ทางออกเดิมก็อุดไว้นะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้งปั๊ม ตัวใหม่แทนตัวเก่านะครับ ผมก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนที่เข้ามารับชม นะครับผม แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ